กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของผู้ชนะ Royal Rumble ที่จะหาแชมป์เพื่อที่จะชิงนะครับการหาผู้เข้าร่วม Elimination Chamber จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยเจอูโซ เจอูโซบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆผมไม่รู้จะพูดยังไงดีผมเข้าวงการนี้มา สิบห้า ปีแล้วผมพยายามสร้างชีวิตที่ดีไปพร้อมกับพี่ชายฝาแฝดของผมเพื่อเป็นนักมวยปล้ำอาชีพและเพื่อสืบทอดตำนานของครอบครัวของพวกเรา ตอนนี้เนี่ยผมทำได้แล้วซึ่งมันก็เจ๋งดีผมเดินทางต่อไปจนถึงยุคของโรคระบาดที่ได้ร่วมงานกับญาติๆของผมหลังจากนั้นผมก็อยู่ใน Bloodline ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โคตรมันมันเป็นบทที่เจ๋งมากในสายอาชีพของผมแต่ผมกลัวมากเลยอูสผมไม่มั่นใจในตัวเองเลยกับการเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวผมรู้สึกว่าผมไม่มีสิ่งนั้นไม่มีความมั่นใจใดๆแต่ตอนนี้ผมมายืนที่นี่คืนนี้และผมทำได้แล้วผมทำได้เพราะว่าพวกคุณทุกคนจริงๆด้วยกำลังใจด้วยครอบครัวขอขอบคุณทุกๆคนเนี่ยมีความหมายกับผมพวกคุณอยู่กับผมทุกๆสัปดาห์และเพราะพวกคุณวันนี้ผมคือผู้ชนะ Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบห้า และตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะไป WrestleMania ไปสู่คู่เอกและครั้งนี้มันจะเป็นผมคนเดียวล้วนๆ กุนเทอร์เปิดตัวออกมานะครับกุนเทอร์บอกว่า รู้ไหมเจฉันควรจะแสดงความยินดีกับนายแต่เพื่ออะไรล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันผิดหวังมากพูดตรงๆเลยนะการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ได้ดึงดูดฉันเลยพูดกันตามตรงเจนายไม่มีทางแม้แต่จะแตะรองเท้าฉันได้ด้วยซ้ำฉันคือ World Heavyweight Champion ฉันเข้าใจว่าการเป็นแชมป์เนี่ยต้องเป็นยังไงฉันรู้วิธีดึงดูดคนฉันทำให้พวกเขาเชื่อว่าฉันแทบจะเสียแชมป์ทุกครั้งแต่ในความเป็นจริงแล้วฉันคุมเกมได้เสมอ ฟังไว้นะเจครั้งนี้เนี่ยฉันจะไม่ทำเรื่องนี้ซ้ำกับนายฉันขอปฏิเสธการท้าชิงแชมป์ นายเข้าใจไหมว่าการถือแชมป์ก่อน WrestleMania เนี่ยมันมีความหมายยังไงมันหมายความว่าฉันกำลังสร้างตำนานของตัวเองและการเอาชนะนายที่ WrestleMania ไม่ได้ช่วยเพิ่มอะไรให้กับตำนานของฉันเลย อย่ามองฉันแบบนั้นนายจะต้องเข้าใจความคาดหวังของฉันถ้าฉันเอาชนะจอห์นซีนาโรมันเรนหรือแม้กระทั่ง ซี เอ็ม พังมันจะเพิ่มคุณค่าให้กับฉันแต่นายไม่ได้มีค่าอะไรนายมีแต่ได้ทุกอย่างส่วนฉันมีแต่เสียกับเสียแต่ถ้านายเลือกฉันนายกำลังบังคับให้ฉันเนี่ยต้องหาบางอย่างเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์จากการต่อสู้ครั้งนี้นายต้องเข้าใจบางอย่างให้ดีถ้านายเลือกฉันเจทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นนรกสำหรับนายและที่ WrestleMania มันจะเป็นการต่อสู้ความรุนแรงที่โหดที่สุดที่วงการนี้เคยเห็นฉันจะทำร้ายนายฉันจะกำจัดนายเหมือนสุนัขที่ป่วยกำลังใกล้ตายต้องถูกกำจัดทิ้งแต่โชคดีที่นายมีตัวเลือกเพราะฉะนั้นขอแนะนำให้นายคิดดีๆเจอูโซบอกว่า นี่นายยังไม่เบื่ออีกเหรอนายไม่เหนื่อยกับเรื่องนี้หรือไงวะ ฉันเบื่อ ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยกับการที่ทุกคนเนี่ยบอกว่าฉันทำไม่ได้ เขาเป็นแค่นักมวยปล้ำ tag team เขาไม่ควรได้เป็น main event เขาไม่ควรที่จะชนะ Royal Rumble ฟังนะ ฉันจะไปที่ Friday Night SmackDown และฉันจะไปคุยกับโคดี้ แต่จำไว้ให้ดีกุนเทอร์ ไม่ว่าฉันจะเลือกใคร ฉันจะเดินเข้าสู่ WrestleMania ในฐานะของผู้ชนะ Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบห้า และที่แน่ๆ ฉันจะเดินออกจาก WrestleMania ในฐานะของ Main Event Jey Uso และในฐานะของแชมป์คนใหม่จีด แต่ภาพมาที่จอห์นซีน่านะครับบอกว่าเขาเนี่ยจะเข้าร่วม Elimination Chamber และจะเอาชนะเพื่อเข้าสู่ WrestleMania เขาจะกลายเป็นแชมป์สมัยที่ สิบเจ็ด อย่างแน่นอน แต่ภาพมาคู่แรกครับเพนต้าเจอกับลูวิกไคเซอร์ ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างเรียบๆไปหน่อยทุกคน มันไม่ได้มีช่วงน่าตื่นเต้นหรือหวือหวาอะไรมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าสไตล์ของไคเซอร์เนี่ยก็ไม่ได้เน้นการปล้ำที่รวดเร็วหรือว่าอะไรมาก ก็เลยทำให้ตัวแมตช์ขาดความตื่นเต้นตรงนี้ไป ตัวแมตช์อาจจะแรงดีครับ แต่ว่าก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ โดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์ค่อนข้างกลางๆพอสมควร ตอนจบครับเพนต้าใส่ Penta Driver กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับพีทดันเปิดตัวออกมาลูวิกไคเซอร์ก็เลยฉวยโอกาสเข้ามาอัดเพนต้า ตัดภาพมาที่ Judgment Day ครับฟินบาเลอร์บอกว่า ฉันไม่อยู่แค่ สองถึงสาม สัปดาห์ แล้วดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ที่นี่เละเทะไม่มีชิ้นดี ดอม นายขโมยการ rematch ของฉันไป นายเอาคู่หูของฉันไป นายทำให้เขาเจ็บ เพราะงั้นรอบหน้าถ้านายอยากจะไปขอแมตช์นายควรมีพี่เลี้ยงเด็กไปด้วย ลีมอร์แกนบอกว่าไม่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 ฟิน มันไม่ใช่แบบนั้น ดอมเข้าไปแทนเนี่ย เพราะว่าถ้าเขาไม่เข้าอดัมเพียสจะให้โอกาสทีมอื่น และ The War Raiders เนี่ยก็จะสามารถเอาชนะไปได้ง่ายๆ ฉันรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูแย่ แต่ฉันจะเข้าร่วมคัดเลือก Elimination Chamber และเมื่อฉันเข้ารอบ เราจะมาหาโอกาสชิงแชมป์แท็กทีมอีกรอบหนึ่ง ฟินบาเลอร์บอกว่าอ๋อดอมมันทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยสินะ แต่ไม่มีอะไรเพื่อฉันเลย ลีมอร์แกนบอกว่า นั่นไม่จริงเลย ดอมไปคุยเพื่อให้นายได้โอกาสคัดเลือก Elimination Chamber เหมือนกัน โดมินิกบอกว่า ใช่ เพราะว่าเราเป็นพวกเดียวกันไง ลีมอร์แกนบอกว่า เอาละเราเข้าใจตรงกันแล้วนะ เพราะงั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมตัวปล้ำก่อน ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ ชาร์ลอตแฟลร์เปิดตัวออกมา ชาร์ลอตแฟลร์บอกว่า ไงคลีฟแลนด์ ฟังนะ ถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้วเนี่ย การที่ทุกคนโห่ใส่ฉัน มันคงทำให้ฉันรู้สึกแย่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ฉันคิดถึงพวกเธอทุกคน ฉันคิดถึงพวกที่เคยโห่ใส่ฉัน และคิดถึงพวกที่รักฉันเหมือนกัน ฉันเคยคิดว่าฉันไม่มีวันบาดเจ็บ ไม่มีวันพลาดพลั้ง แต่จนกระทั่งปีที่แล้ว สุดท้ายฉันก็รู้ว่ามันทำลายร่างกายฉันได้ และทำลายจิตใจของฉัน มีช่วงหนึ่งที่ฉันไม่รู้เลยว่าเข่าของฉันเนี่ยมันจะกลับมาเป็นปกติได้ไหม ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้ไปถึง Survivor Series ไหม ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้ไปถึง Royal Rumble ไหม ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะได้ไปถึง WrestleMania ไหม พวกนายไม่เข้าใจหรอก ฉันจะโอบรับเสียงโห่ทั้งหมดนี้เอง เพราะอะไรรู้ไหม ฉันยังรักพวกคุณทุกคนอยู่ดี และรู้ได้ยังไงว่าฉันรักพวกนาย เพราะไม่ว่าพวกนายจะเชียร์หรือโห่ รักหรือเกลียดหรือเกลียดแต่ว่าก็ยังรัก มันก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้อยู่ดีว่าฉันคือสุดยอดซูเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ wwe เพราะฉะนั้นโห่ต่อไปเลย นี่เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกนายอยากได้ยินหรอคลีฟแลนด์ พวกนายไม่อยากให้ฉันบอกหรอว่าปีที่แล้วมันหนักหนาแค่ไหน เพราะมันทำลายฉัน แต่ฉันยังสู้ทุกวันเพื่อกลับมายืนตรงนี้ เพราะเวทีนี้คือสิ่งที่ฉันรัก นี่คือสิ่งที่ฉันหลงใหล นี่คือสิ่งที่ฉันอยากเป็นที่สุด และเมื่อฉันเดินลงมาจากทางเดินและคว้าตั๋วไปยัง WrestleMania ได้อีกครั้ง ฉันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยกลับมาแล้ว เลียริบลี่เปิดตัวออกมานะครับ เลียริบลี่บอกว่า นี่คือช่วงเวลาของเธองั้นเหรอ แต่นี่คือโชว์ของฉันว่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ทำสงครามกันอีกครั้งนะชาร์ลอต เธอรู้ใช่ไหมว่าเวลาที่เราทำสงครามกับใครสักคน นั่นคือช่วงเวลาที่เราจะได้รับความเคารพจากพวกเขามากที่สุด และใช่ ฉันเคารพเธอ เพราะงั้นเลือกฉันเถอะ ได้โปรดเลือกฉัน เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราสู้กันใน WrestleMania ฉันเป็นฝ่ายชนะ ชาร์ลอตแฟร์บอกว่า ก็จริงนะ ไม่มีข้อแก้ตัวอะไร แต่เธอกำลังลืมไปหรือเปล่า ครั้งแรกที่เราเจอกันใน WrestleMania ฉันเอาชนะเธอ เลียริบลี่บอกว่า เธอพูดถูกนะ ฉันยอมรับ แต่ว่าเธอเข้าใจหรือเปล่า ตอนนั้นเนี่ยฉันยังเด็ก ชาร์ลอตแฟร์บอกว่า วันนี้ฉันเดินออกมาเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง แต่ว่าเธอก็ใจร้อนเกินไป เธออยากได้คำตอบทันที แต่ฉันยังมีเวลาให้เลือกอีกเหลือเฟือ พรุ่งนี้ฉันจะไปที่ เอ็น เอ็กซ์ ที เพื่อดูว่าจูเลียนน่าสนใจแค่ไหน แล้ววันศุกร์ฉันจะไปที่ SmackDown เพื่อดูว่าทิฟฟานี่เนี่ยน่าสนใจยังไง เพราะฉันต้องการและอยากรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ แต่รู้ไหมว่าเธอทำอะไร เธอเดินออกมา เธอรีบร้อน เธอใจร้อน และรู้ไหมว่ามันแสดงให้ฉันเห็นอะไร ลีอา สุดท้ายแล้วเนี่ย เธอก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี เพราะงั้นเจอกันสัปดาห์หน้า เลียริบลี่บอกว่า การที่เธอพูดว่าฉันยังเด็ก มันแค่พิสูจน์ว่าเธอไม่เคารพฉันเหมือนที่ฉันเคารพเธอ งั้นเลือกฉันเถอะ ได้โปรดเลือกฉัน ฉันจะได้เอาความเคารพเนี่ยยัดใส่ปากเธอ ตัดภาพมาที่เซมิเซนครับ ที่จะเจอกับ ซี เอ็ม พังเพื่อเข้าร่วมคัดเลือก Elimination Chamber เซมิเซนบอกว่า นี่มันยากมาก ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ฉันไม่เคยมี ฉันจะเข้าร่วม Elimination Chamber แล้วไปสู่ WrestleMania แต่ฉันต้องจัดการเรื่องของ ซี เอ็ม พังให้ได้ก่อน จากนั้นเนี่ยเซมิเซนก็เดินเข้ามาหาเจอูโซนะครับ เจอูโซบอกว่า เซมิ ฉันอยากจะบอกนายว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะพวก ฉันไม่ได้ตั้งใจถีบหน้านาย เซมิเซนบอกว่า นายล้อฉันเล่นปะเนี่ย นายทำได้เยี่ยมมาก มันเป็นโอกาสของนายพวก ไม่ว่านายจะเลือกชิงแชมป์โลกกับใคร มันก็เป็นช่วงเวลาของนาย เจอูโซบอกว่า โอเค โชคดีกับ ซี เอ็ม พังนะพวก คาเรนคอร์สเข้ามาในฉากนะครับ คาเรนคอร์สบอกว่า ว้าว นี่มันน่าประทับใจชะมัด ฉันเห็นนายสร้างพลังบวกทุกๆสัปดาห์ให้กับทุกๆคน แต่ฉันขอถามนายหน่อย ว่านายรู้สึกยังไงบ้างวะ ที่เห็นคนอื่นๆเนี่ยทำความฝันของนายได้สำเร็จ เซมิเซบอกว่า ฉันอาจจะพูดไม่ชัดนะครอส ถ้านายยังโผล่หน้ามาหาฉันแบบนี้ เรามีปัญหากันแน่ คาเรนคอร์สบอกว่า ใจเย็นๆ ฉันไม่ได้เอาปัญหามาให้นาย แต่ฉันนี่แหละจะเป็นปัญหาของนาย แต่ภาพมาที่ลีฟมอร์แกนครับ เข้ามาลอบทำร้ายอีโอสกาย แต่พอเลียอดิบลี่เข้ามาช่วยเนี่ยก็โดนลาคิวอัดไปอีกคนหนึ่ง แต่ภาพมาคู่ สอง ครับ แอล ดับเบิลยู โอ เจอกับ New Day ตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยนะครับ การปล้ำของฝั่ง แอล ดับเบิลยู โอ เนี่ยมีความรวดเร็วและน่าสนใจดีมากๆ ส่วนในด้านของ New Day ครับ ก็เน้นไปที่การปล้ำที่ขี้โกงอย่างชัดเจน ตลอดทั้งแมตช์เนี่ยไม่ได้มีการเรียกเสียงเชียร์คนดูเลยแม้แต่น้อย ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองในด้านของตัวร้ายได้ดีมากๆนะครับ ระหว่างแมตช์เนี่ยโลแกนพอลที่จะต้องเจอกับเรย์ในสัปดาห์หน้าเข้ามาป่วนเรย์เมสริโอ ตอนจบครับโคฟี่คิงสตันใส่ Trouble in Paradise กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจากนั้นครับมีอัปเดตว่าโรมันเรนเนี่ยจะหายไปจากจอสักพักหนึ่งจากการที่เซธโรลิน stomp หน้าเขาอัดกับบันได แต่ภาพมาที่เซียมพังครับถูกถามเรื่องการเข้าร่วม Elimination Chamber เซียมพังบอกว่าใน Royal Rumble เนี่ยฉันไม่ได้สนใจโรมันเรนฉันสนใจเซธโรลินเท่านั้น ตอนนี้ฉันจะต้องเจอกับเซมิเซน แฟนๆเนี่ยคงอยากเห็นเซมิใน Elimination Chamber แต่ฉันเองก็เคยเข้าร่วม และฉันจะก้าวเข้าสู่ WrestleMania อย่างแน่นอน แต่ภาพมาคู่ สาม ครับ คัดเลือกผู้เข้าร่วม Elimination Chamber Iyo Sky เจอกับ Liv Morgan ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคน แต่ด้วยความต่อเนื่องที่มันค่อนข้างน้อยไปหน่อยเนี่ย มันใส่ท่ากันท่าหนึ่งแล้วก็พักเป็นช่วงๆนะครับ ถึงแม้การใส่ท่าจะทำได้ดี แต่ว่าช่วงหน้าลุ้นของแมตช์เนี่ยมันก็หายไป ถึงแม้โดยรวมเนี่ยตัวแมตช์จะไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกมาก รวมทั้ง Raquel Rodriguez ที่เราคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะขึ้นมาผิดคิวอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตามที่เห็นมันควรจะขึ้นมารอบหลังรอบเดียว เพื่อทำให้เรียริบลีย์เนี่ยโผล่มานะครับ แต่ว่ามันกลับปีนขึ้นไปตั้งแต่กลางแมตช์ทำให้อะไรต่างๆในแมตช์เนี่ยมันดูงงๆพอสมควร ตอนจบครับเรียริบลีย์เนี่ยเผลอต่อยใส่หน้าลีฟมอร์แกนทำให้ลีฟมอร์แกนชนะฟาวและเข้าร่วม Elimination Chamber แต่ภาพมาที่ The War Raider นะครับถูกถามเรื่องเป้าหมายของพวกเขาต่อไป The War Raider บอกว่า พวกเราไม่รู้จะพูดยังไง แต่สัปดาห์ที่แล้ว เจ ดี เนี่ยได้รับความเคารพจากพวกเรามาก เพราะเราเข้าใจเรื่องของอาการบาดเจ็บดี American Made เข้ามาในฉากนะครับแชคเกเบิลบอกว่า โอ้ พวกนายจะพูดเรื่องปวกเปียกพวกนั้นอีกนานแค่ไหน พวกนายเจ็บแล้วหายหัวไปแล้วก็กลับมาเอาแชมป์นั่นมันน่าสมเพช พวกเราต่างหากที่เหมาะกับการเป็นแชมป์มากกว่า The War Raider บอกว่า เราจะให้เด็กโอกาสของนายมาท้าชิงแชมป์จากเรา และถ้าพวกนายอยากชิงแชมป์เตรียมตัวสำหรับสงครามได้เลย แชคเกเบิลบอกว่าเด็กๆ ฉันจะหายไปสักพักเพื่อหาคนมาจัดการพวกลูชาลิเบ แต่เมื่อฉันกลับมา ฉันอยากเห็นไอวี่เป็นแชมป์อินเตอร์ และคีบราเธอร์เนี่ยกลายเป็นแชมป์แท็กทีม เราเจอกัน ตัดภาพมาที่อดัมเพียสนะครับ ประกาศว่า เอ เจ Styles เนี่ยย้ายมา Raw อย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นบอนเบเกอร์ก็เข้ามาในฉากนะครับ บอนเบเกอร์บอกว่า สไตล์งั้นเหรอ นายควรเอาเขาเนี่ยให้ห่างจากฉันไว้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพียส นายจะทำยังไงกับแชมป์คนนี้ต่อไป ไม่เห็นนายมีแผนอะไรสำหรับฉันเลย เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของนายหน่อย แต่ภาพมาที่เซธโรลินเปิดตัวออกมานะครับ เซธโรลินบอกว่าคลีฟแลนด์ยินดีต้อนรับสู่ Monday Night Rollins ฉันคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเซธ freaking โรลิน วันนี้เนี่ยฉันมีเรื่องที่จะต้องพูดเยอะมาก บางเรื่องพวกนายอาจจะชอบ บางเรื่องพวกนายอาจจะเกลียด แต่ฉันต้องพูดมันออกมา เพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเจอูโซ เขาเอาชนะ Royal Rumble และได้ตั๋วไป WrestleMania มันเจ็บปวดนะ แต่ฉันต้องบอกเลยว่าฉันดีใจกับเจอูโซ ฉันภูมิใจในตัวเขา ฉันชอบเวลาที่คนดีๆเนี่ยได้รับสิ่งที่เขาสมควรจะได้ และนั่นนำไปสู่ ซี เอ็ม Punk พวกนายทุกคนคงไม่ชอบเรื่องนี้สินะ ซี เอ็ม Punk แพ้ที่ Royal Rumble อนาคตของเขาใน WrestleMania เนี่ยยังไม่แน่นอน ฉันชอบเรื่องนี้มาก ฉันชอบที่จะได้เห็นไอ้ขยะสารเลว ไอ้ความอับอายของวงการมวยปล้ำถูกโยนออกจากเวทีโดยไอ้หน้าโง่โลแกนพอล คนที่สอง โรมันเรน โอ ที ซี ที่แพ้ใน Royal Rumble และอาจจะไม่ได้ไป WrestleMania ด้วยซ้ำ พวกนายได้ยินข่าวอัปเดตมาตลอดทั้งคืน โรมันเรนเนี่ยบาดเจ็บ ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ฉันจะบอกความจริงกับพวกนายเลยก็แล้วกัน โรมันเรนมันบาดเจ็บหนัก พอลเฮแมนไม่อยากพูดเรื่องนี้ wwe ไม่อยากพูดเรื่องนี้ แต่ฉันจะบอกพวกนายเอง โรมันเรนบาดเจ็บและฉันคือคนที่ทำมัน ฉันบอกแล้วว่าพวกนายจะไม่ชอบ โทษฉันได้เลย แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรมันเรนทำร้ายแต่คนรอบตัวเขา เพื่อน ครอบครัว เขาทำแบบเดียวกันกับฉันแน่นอนถ้าเขามีโอกาส และความเป็นจริงก็คือโรมันเรนกับพอลเฮแมนเนี่ยชอบพูดถึงตารางงานสุดพิเศษของพวกเขา ดังนั้นถ้าถามฉันนะ ฉันเพิ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยทำงานสบายมากขึ้นก็แค่นั้นเอง และสุดท้ายเซธโรลิน ใช่ ฉันแพ้ใน Royal Rumble และมันเจ็บปวด แต่เรื่องนั้นเนี่ยมันผ่านไปแล้ว อนาคตยังรออยู่ตรงหน้า เพราะมีหลายเส้นทางที่จะเข้าสู่ WrestleMania และเส้นทางของฉันก็คือ Elimination Chamber อีกไม่กี่สัปดาห์ฉันจะต้องเจอกับฟินบาเลอร์ในรอบคัดเลือก และฉันจะจัดการมันให้เรียบร้อย แต่คืนนี้มีอีกคนหนึ่งที่จะต้องแข่งรอบคัดเลือก และเขาต้องทำให้ดีที่สุด และชายคนนั้นก็คือเซมิเซน ฉันรู้ว่านายมีแมตช์เซมิ แต่ฉันมีเรื่องที่จะต้องคุยกับนาย เพราะฉะนั้นออกมาที เซมิเซนเปิดตัวออกมานะครับ เซธโรลินบอกว่า ใช่แล้ว นายกับฉันเนี่ยเราเป็นพวกกัน เรารู้จักกันมานาน และฉันรู้ว่านายเนี่ยจะทุ่มสุดตัวเสมอในเวทีนี้ แต่ฟังนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับนาย นายกับฉันอาจจะไม่ได้มองตากันมาสักพัก แต่เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป เพราะว่าอนาคตกำลังอยู่ตรงหน้า มันอาจจะเป็น Elimination Chamber อาจจะเป็น WrestleMania แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น คู่ต่อสู้ของนายคือ ซี เอ็ม Punk ทั้งโลกรู้ว่าฉันเกลียด ซี เอ็ม Punk นั่นคือความจริงและฉันไม่อายที่จะยอมรับมัน แต่นายกับฉันเป็นคนละแบบกัน เราจัดการเรื่องพวกนี้ต่างกัน แต่รู้ไหม ฉันรู้สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้ ฉันรู้ว่านายก็เกลียด ซี เอ็ม Punk เหมือนกัน นายอาจจะเลือกทำเป็นดีด้วยตอน War Game แต่คืนนี้ไม่ใช่เวลาของการทำดี คืนนี้คือเวลาสำหรับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของนาย ฉันรู้ว่านายไม่ชอบ ซี เอ็ม Punk จำได้ไหมเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ซี เอ็ม Punk พูดอะไรกับนาย เขาบอกว่านายไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขา เขาพูดใส่หน้านายเลยนะเว้ย ไอ้พวกขี้หลงตัวเองแบบนั้นเนี่ยกล้าพูดต่อหน้านายว่านายไม่คู่ควรกับเขา แต่นายคือเซมิเซน นายคือคนที่เคยอยู่ในคู่เอกของ WrestleMania นายคือคนดีซึ่ง ซี เอ็ม Punk ไม่มีวันเป็นได้ ดังนั้นใช่เขาพูดถูก นายไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับ ซี เอ็ม Punk แต่นายอยู่เหนือกว่าเขาหลายระดับ คืนนี้คือค่ำคืนของนายเซมิ ฉันต้องการเซมิเซนที่เก่งที่สุด เพื่อกัน ซี เอ็ม Punk เนี่ยออกจาก Elimination Chamber เพราะคนอย่างนายสมควรจะได้อยู่ใน Chamber มากกว่า ไม่ใช่คนอย่าง ซี เอ็ม Punk ที่ไม่เคยสนใจที่นี่ ไม่สนใจแฟนๆ ไม่สนใจ wwe มันไม่สมควรแม้แต่จะขึ้นเวทีเดียวกับนายด้วยซ้ำ เพราะงั้นคืนนี้เซมิ ฝังความฝัน WrestleMania ของ ซี เอ็ม Punk ให้จบสิ้นซะ แล้วมาสู้กับฉันใน Chamber Let's go ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ รอบคัดเลือกหาผู้เข้าร่วม Elimination Chamber เซมิเซนเจอกับ ซี เอ็ม Punk ตัวแมตช์โอเคนะครับ ด้วยอายุอานามของของ ซี เอ็ม Punk นั่นแหละ ตัวแมตช์มันก็เลยค่อนข้างช้าไปสักหน่อย แต่ต้องบอกว่ามันมีความหนักหน่วงของแมตช์ที่พอประมาณครับ ด้วยความช้าเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างชัดมากๆ อาจจะไม่ได้ดุเดือดมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ห่วยนักนะครับ ในช่วงท้ายเนี่ยมีการเพิ่มความเร็วกันขึ้นมาสักนิดนึง ก็ถือว่าเป็นช่วงตื่นเต้นที่ใช้ได้ก็แล้วกันนะครับ ตอนจบ ซี เอ็ม Punk ใส่ จี ที เอส กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับ เควินโอเว่นเข้ามาใส่แพ็กเกจ Piledriver กับเซมิเซน สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับ จอห์นซีนาประกาศจะเข้าร่วม Elimination Chamber เหตุการณ์ที่ สอง ครับ ฟินบาเลอร์จะเจอกับเซธโรลลินในรอบคัดเลือก Elimination Chamber เหตุการณ์ที่ สาม โลแกนพอลจะเจอกับเรมิเซโอสัปดาห์หน้าในรอบคัดเลือก Elimination Chamber เหตุการณ์ที่ สี่ โรมันเรนจะหายไปจากจอสักพักจากอาการบาดเจ็บ เหตุการณ์ที่ ห้า ลิฟมอร์แกนได้เข้าร่วม Elimination Chamber เหตุการณ์ที่ หก เอ เจ Styles ย้ายมา Raw อย่างเป็นทางการ เหตุการณ์ที่ เจ็ด ซี เอ็ม Punk ได้เข้าร่วม Elimination Chamber และเหตุการณ์ที่ แปด ครับ เควินโอเว่นเข้ามาใส่แพ็กเกจ Piledriver กับเซมิเซน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับ เพนต้าเจอกับลูวิกไคเซอร์ เพนต้าสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สอง แอล ดับเบิลยู โอ เจอกับ New Day New Day สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สาม หาผู้เข้าร่วม Elimination Chamber อิโอสกายเจอกับลีฟมอร์แกน ลีฟมอร์แกนสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สี่ หาผู้เข้าร่วม Elimination Chamber เซมิเซนเจอกับ ซี เอ็ม Punk ซี เอ็ม Punk เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับ แต่ละแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างธรรมดานะสำหรับผมเนี่ยในสัปดาห์นี้มันไม่ได้แย่นะครับ แต่เหมือนกับว่าวันนี้พวกเขาไม่ได้เน้นไปที่ตัวแมตช์สักเท่าไหร่ แต่เน้นไปที่เรื่องราวที่จะปูกันต่อไปในอนาคตซะมากกว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างกลางๆครับ ไม่ได้ดูเดือดมากจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้แย่จนดูไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มวยปล้ำเนี่ยไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับ ในด้านของเนื้อเรื่องครับก็ถือว่ามีหลากหลายให้เราได้ดูกัน เรื่องแรกเลยครับคือจอห์นซีนาที่ประกาศว่าจะเข้าร่วม Elimination Chamber และจะกลายเป็นแชมป์สมัยที่ สิบเจ็ด ซึ่งเราคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นนะ เรามองว่ายังไงซีน่าเนี่ยก็สมควรได้รับแชมป์สมัยที่ สิบเจ็ด แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าซีน่าได้แชมป์ใน WrestleMania จริงๆ เขาจะต้องป้องกันแชมป์ต่อไปหรือเปล่า คือในความรู้สึกของผมเนี่ย WrestleMania มันควรเป็นจุดจบที่ยอดเยี่ยมของจอห์นซีน่าแบบอำลาด้วยโชว์ที่ใหญ่ที่สุด มันจะดีมากๆแล้วสำหรับบั้นปลายของอาชีพของเขานะครับ แต่ถ้าเขาปล้ำตลอดปี สองพันยี่สิบห้า อย่างที่เขาบอกมา มันก็จะไปจบที่ Survivor Series ใช่ไหม เพราะว่า Survivor Series เนี่ยเป็นอีเวนต์ศึกใหญ่สุดท้ายของปีนะครับ มันจะลากันด้วยศึกนั้น มันก็จะดูแปลกๆไปสักหน่อยหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันว่าปีอำลาของจอห์นซีน่าเนี่ยมันจะไปจบลงตรงไหนนะครับ ส่วนในด้านของเจอูโซฮะที่วันนี้ออกมาดราม่าน้ำตาคลอ เราคิดว่ามันคงเป็นการออกมาเรียกคะแนนสงสารแหละเราว่านะ เนื่องจากกระแสในโลกออนไลน์เนี่ยไม่ค่อยโอเคกับการชนะของเขาสักเท่าไหร่ ใน YouTube เนี่ยยอด dislike มากกว่ายอดไลค์อีกนะครับ แสดงว่ามันสวนกับกระแสคนดูมากพอสมควร ซึ่งก็เข้าใจได้นะ ด้วยการที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีการปล้ำที่สนุกสนานอะไรสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ซื้อกับการที่เจอูโซกลายเป็นผู้ชนะ ในขณะที่จอห์นซีน่าเนี่ยมีคนซื้อมากกว่า เพราะว่านี่คือปีสุดท้ายของจอห์นซีน่านะครับ แต่เรามองว่ามันเป็นเรื่องของการ build up ซะมากกว่าทุกคน เพราะถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เจอูโซมันแยกออกมาจาก Bloodline แรกๆเนี่ย หลายๆคนอยากเห็นเขาเป็นแชมป์โลกด้วยซ้ำ อยากเห็นเขาเนี่ยเอาชนะโรมันเรนด้วยซ้ำนะครับ ทั้งๆที่การปล้ำวันนั้นกับวันนี้เนี่ยแม่งก็เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่ามันอาจจะไปรอดก็ได้นะครับ ถ้าการ build up เนื้อเรื่อง แล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยมันไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ต่อมาครับชาร์ลอตแฟร์ที่โดนคนโห่ยับในวันนี้ แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้เลือกคนที่จะสู้ด้วยแหละ ซึ่งมันก็เข้าใจได้นะครับ มันจะต้องเอากระแสให้มันกระจายกระจายกันนิดนึงอะ่ะ ไปโผล่ตรงนั้นทีไปโผล่ตรงนี้ทีเพื่อให้คนดูตามไปดูว่าจะเลือกใคร ทั้งใน เอ็น เอ็กซ์ ที ทั้งใน SmackDown นั่นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ในอีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะต้องปรับก็คือเรื่องของบทบาทของชาร์ลอตแฟร์ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาคงคิดว่าชาร์ลอตแฟร์น่าจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆแหละทั้งบทพูดที่ออกมาบอกรักแฟนๆ คิดถึงพูดถึงชีวิตที่พังทลายจากอาการบาดเจ็บ คือบทพูดที่ออกมามันนางเอกมากๆ แถมนักมวยปล้ำที่บาดเจ็บแล้วเพิ่งกลับมาเนี่ยมันมักจะได้รับเสียงเชียร์จากคนดูแน่นอน แต่ด้วยการที่นางกลับมาแล้วนางชนะเลยนี่แหละ กระแสมันก็เลยตีกลับค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่าระหว่างที่นางหายไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีนักมวยปล้ำหลายคนครับที่เข้ามาเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆเนี่ยแทนที่ชาร์ลอตแฟร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่านางเนี่ยจะเป็นดาวค้ำฟ้าที่ควบคุมแฟนๆได้อีกต่อไป ดังนั้นการพิจารณาใหม่อีกทีว่าชาร์ลอตแฟร์ควรจะอยู่ในบทบาทแบบไหน ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องคิดเพิ่มเติมนะครับ ส่วนในด้านของเซมิเซนครับก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องกับเควินโอเว่นแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือหลังจากโดน package piledriver ไปแล้วเนี่ยเซมิเซนจะต้องไปพักแบบคนอื่นๆด้วยหรือเปล่า เพราะถ้านับตาม damage ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยถ้านี้ใครโดนนะก็ต้องไปพักทั้งสิ้น แม้ว่าโคดี้โรสมันจะพักน้อยไปสักหน่อยก็เหอะ แต่มันก็หายไปสักพักหนึ่งแหละนะครับ ดังนั้นเซมิเซนอาจจะหายไปพักหนึ่ง ปล่อยให้เควินโอเว่นเนี่ยดำเนินเนื้อเรื่องของตัวเองไปสร้างความหมั่นไส้ของเจ้าตัวให้มากพอ แล้วค่อยให้เซมิเซนเนี่ยกลับมาตบบนเวที ซึ่งก็น่าจะเป็นการต่อยอดที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าทั้งสองคนนี้เนี่ยไปเจอกันใน WrestleMania แมตช์มันจะสนุกแน่นอน และถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากให้มันเป็นแมตช์แบบพิเศษอะไรแบบนั้นไปเลย มันน่าจะดีเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยถ้าได้ปล่อยของกันแบบสุดตัวสุดตีนนะ ผมรู้สึกว่าตัวแมตช์มันจะสนุกมากๆแน่นอนนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Raw นะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ